นี่เป็นมะนาวปลูกในกระถางนะคะ วันนี้กุ้งจะพามาทำน้ำหมักกำจัดพวกแมลงพวกมดนะคะกำจัดเพลี้ยนะคะ เห็นไหมคะกำลังแตกยอดแล้วก็ปลายยอดเขาจะมีมดนะคะ มีมดแดงนะคะ มีมดแดง นะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพลี้ยก็จะลงหนอนก็จะลงนะคะ เพลี้ยจะลงหนอนจะลง อันนี้คือโดนกินไปแล้วนะคะ เป็นรูๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นรูๆนะคะ ถ้าเป็นรูๆคือโดนกิน นะคะ นะคะ อันนี้ให้ดูต้นมะนาวในกระถางของของกุ้งนะคะ สูงมากนะคะ สูงมากนะคะ เพราะว่าเรามีสูตรน้ำหมักที่บำรุงต้น บำรุงรากนะคะ บำรุงใบนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับน้ำหมักบำรุงนะคะ วันนี้จะมาเป็นน้ำหมักกำจัดหนอนนะคะกำจัดแมลงกำจัดมดก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นะคะกำลังแตกยอดเลยนะคะ แต่ก็จะมีมดแดงมาก่อกวนนะคะ ยอดกำลังสวยเลยนะคะ แตกทั้งหมดสามกิ่งนะคะ พอกุ้งปักทั้งหมดสามกิ่งนะคะ เขากำลังแตกทั้งหมดสามกิ่ง นี่กำลังสวยเลยนะคะกำลังสวยเลย เพราะฉะนั้นต้องดูแลนะคะ ต้องดูบ่อยๆนะ นะคะ ไปค่ะ งั้นเราไปทำน้ำหมักกันเลยค่ะ สูตรน้ำหมักของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ สามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจาน แล้วก็กาแฟ เป็นกาแฟดำนะคะ เป็นกาแฟดำ หาที่อยู่ในบ้านเรานะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เกลือนะคะ เป็นเกลือแล้วก็ ช้อนนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็กระบอกฟอกกี้นะคะ อุปกรณ์มีแค่สามอย่างเท่านี้เองนะคะ อุปกรณ์หลักๆหาได้ในครัวเรือนนะคะ ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมักที่ทำแล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะ ฉีดได้ทั้งใบนะคะ ฉีดได้ทั้งยอด แล้วก็ฉีดได้ทั้งรากนะคะ หรือใครจะไปรดโคนต้นไม้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงรากไปในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นะคะ วัตถุดิบหลักเราก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะ กาแฟ เกลือป่น แล้วก็ช้อนสำหรับตวงนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรขวดฟอกกี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ ใครจะใส่ชามใส่อะไรก็ได้นะคะ แต่กุ้งใส่เหยือก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเทใส่ฟอกกี้มันจะเทง่ายนะคะ อ่า น้ำเปล่าหนึ่งลิตร กาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ สูตรนี้จะหอมกาแฟนะคะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรนี้คือจะหอมกาแฟมากนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เงี้ย โอ้ย หยดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันละลายนะคะ ให้มันเข้ากันแล้วก็ละลาย สูตรนี้เป็นน้ำหมักไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ สามารถทำแล้วใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ ใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้วันนี้เราจะฉีดต้นมะนาวนะคะ นะคะ สารสกัดจากกาแฟตัวนี้จะช่วยในการบำรุงรากด้วยนะคะ นะคะ ละลายแล้วนะคะ ละลายแล้วเราก็จะเทใส่ฟอกกี้ ถ้าใช้ไม่หมดก็สามารถเทใส่ขวดนะคะ เหตุเหตุผลที่ใช้เหยือกเห็นไหมคะ มันจะเทลงขวดฟอกกี้ได้ง่าย เทลงไปเลยค่ะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้หลายวันนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดนะคะ เก็บใส่ขวดน้ำได้นะคะ ได้แล้วค่ะ น้ำหมักสูตรกาแฟของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ ได้น้ำหมักแล้วนะคะ เราก็ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดตามใบนะคะ ฉีดให้ครบทุกยอดเลย สูตรนี้ไล่มดไล่แมลงได้แน่นอนนะคะ และที่สำคัญคือหอมกาแฟมากนะคะ พวกมดเขาจะไม่ชอบกาแฟนะคะ ฉีดใต้ใบด้วยค่ะ ฉีดใต้ใบด้วยนะคะ บนใบใต้ใบฉีดให้รอบๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถฉีดได้สองวันฉีดทีนะคะ สองวันฉีดหนึ่งที อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าถือกล้องไปด้วยฉีดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดใต้ใบด้วยนะคะ ฉีดใต้ใบแบบนี้ นี่เอ่ย นะคะ ฉีดราก นะคะ ฉีดลงไปในดิน ฉีดรากนะคะ หรือส่วนที่เหลือเราเอามาเทตรงรากก็ได้นะคะ ฉีดแบบนี้สองวันฉีดหนึ่งทีนะคะ สองวันฉีดหนึ่งครั้ง แค่นี้มดกับแมลงก็จะไม่มาก่อกวนแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ